หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกณเวลานี้หลังมันขยับเข้าใกล้ครึ่งทางของการแข่งขันซีซั่นนี้เข้าไปทุกขณะ แม้ว่าปัจจุบันทีมของเราจะยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นหลังจากล่าสุดก็ถล่มเอาชนะทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้มาได้3-1ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก็สามารถที่จะเฉือนคว้าชัยชนะเหนือทางอิปสวิชทาวน์มาได้1-0จากประตูโทนของทางไคฮาแวร์ทำให้ในตอนนี้ตำแหน่งรองจ่าฝูงของตารางมีการเปลี่ยนมือจากทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกลายมาเป็นทีมของทางมิเกลอาร์เตต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้กระนั้นเดอะกันสเนอร์เองก็ยังคงมีคะแนนตามหลังทางลิเวอร์พูลของเราอยู่ที่ 6 แต้มแถมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเองก็ยังคงเหลือเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัดสำหรับโปรแกรมนัดตกค้างกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ได้ถูกเลื่อนออกไปก่อนหน้านี้นั่นเอง ล่าสุดจากสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็ทำให้ทางไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงของทีมชาติอังกฤษมีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าเขาคงจะรู้สึกประหลาดใจมากหากลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้และเขาก็เชื่อว่ามันคงจะมีเพียงแค่ทีมเดียวที่ดีพอจะขึ้นมาท้าชิงกับทางลิเวอร์พูลของเราได้นั่นก็คือในรายของยอดทีมจากกรุงลอนดอนอย่างทางอาร์เซนอลนั่นเอง เมื่อผมหันไปมองดูตารางของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ผมคงจะตกใจมากเลยนะหากท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้โอเว่นกล่าว ผมคิดว่าอันตรายเพียงหนึ่งเดียวสำหรับพวกเขาก็คือทางอาร์เซนอลนี่แหละผมไม่ได้นึกถึงไปถึงทางเชลซีเลยผมคิดว่าพวกเขายังคงเด็กเกินไปและอ่อนประสบการณ์มาก นอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถที่จะรักษาระดับฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปได้ตลอดหรอก นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ยังคงอยู่ห่างไกลเกินไปนะแม้ว่าพวกเขากำลังจะเข้าฝักอยู่ในตอนนี้บอร์นมัธเองก็คงไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาลุ้นได้เหมือนกัน ดังนั้นในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วหากจะมีทีมไหนที่พอจะขึ้นมาท้าชิงได้บ้างมันก็คงต้องเป็นอาร์เซนอลแหละนี่คือเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงบอกว่าอาร์เซนอลเป็นอันตรายเพียงหนึ่งเดียวสำหรับทางลิเวอร์พูลในเวลานี้ แต่แม้จะพูดอย่างนั้นผมก็ยังคงมองว่าอันตรายจากสโมสรอื่นก็ยังไม่เท่าอันตรายที่อาจจะมาจากภายในทีมของพวกเขาเองนะนั่นก็คือแนวทางการเล่นของพวกเขา หากทางลิเวอร์พูลไม่ระเบิดตัวเองไปเสียก่อนแบบที่เรากำลังได้เห็นกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มันก็ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะพุ่งทะยานไปสู่ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างชัดเจนที่สุด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราได้เพียงแค่ไม่นาน นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีเมื่อเขาย้ายจากทางมาไลยูเวนตุสมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 10 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆอีก 2.5 ล้านปอนด์ แต่แม้กระนั้นเส้นทางอาชีพของเขาในการค้าแข่งกับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหลังจากเจ้าตัวเองเผชิญหน้ากับปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตที่ตามเล่นงานเขาจนทำให้ถึงเวลานี้เขาเพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลรวมไปเพียงแค่4นัดทั้งสิ้น 123 นาทีเท่านั้น ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางกาโชแมกาโตสื่อชื่อดังจากประเทศอิตาลีก็มีการออกมากล่าวอ้างเลยว่ามันยังคงมีความเป็นไปได้ที่ตัวของทางดาวเตะวัย 27 ปีอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายทีมไปอีกหนึ่งครั้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ เมื่อพวกเขามีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางเคียซ่าเองเริ่มไม่พอใจและไม่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสการลงสนามสำหรับตัวของเขาที่เขาคิดว่ามันยังคงไม่เพียงพอ หลังจากเขาเพิ่งจะได้กลับมาลงสนามเป็นครั้งแรกในรอบ 3 เดือนกันเลยทีเดียวกับการถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมคาราบาวคัพที่เราคว้าชัยชนะเดือดทางนักบุญเซาแธมป์ตันมาได้ แต่หลังจากนั้นเขาก็หายชื่อจากทีมของเราไปอีกทั้งในเกมกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์และในนัดล่าสุดกับทางเลสเตอร์ซิตี้ด้วยซึ่งทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัชแมนก็มีการออกมาบอกว่าในหนนี้เจ้าตัวไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่เขามีอาการป่วยมาแทรกซ้อนเข้าไปอีก อย่างไรก็ตามแม้จะต้องประสบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากกับทางลิเวอร์พูลดังกล่าวข้างต้นแต่มันก็ยังคงมีหลายสโมสรที่อยากจะใช้บริการของทางเกียซ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีเกาโชเซเรียอาที่เขาเคยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นสมัยที่อยู่กับทางฟิออเรนติน่าและในช่วงแรกกับทางยูเวนตุส นั่นจึงทำให้ในตอนนี้ทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานก็อยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองแต่พวกเขาติดปัญหาอยู่ตรงที่จำเป็นจะต้องขายนักเตะเก่าที่มีอยู่ออกไปเสียก่อนถึงจะสามารถเซ็นสัญญากับทางเคียซ่าได้ ส่วนในรายของทางหมาป่าเหลืองแดง RS โลมาปีศาจแดงดำ AC มิลานและรวมไปถึงทางอัสซูล่านาโปลีต่างก็มีการเกาะติดสถานการณ์ของนักเตะอยู่อย่างใกล้ชิด แม้กระนั้นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับทีมจากประเทศอิตาลีก็คือเรื่องค่าเหนื่อยที่ปัจจุบันทางเคียซ่ารับกับทางลิเวอร์พูลสูงถึงระดับ 7.5 ล้านยูโรต่อปีซึ่งนั่นเกินกว่ากำลังที่พวกเขาจะสามารถจ่ายไหว ดังนั้นทางเดียวที่การย้ายทีมในครั้งนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ก็คือการที่ทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องแบกรับค่าเหนื่อยบางส่วนของตัวนักเตะร่วมกันด้วยกับการปล่อยยืมตัวเขากลับไปชุบตัวในแผ่นดินแม่อีกครั้ง ไปกันต่อเลยกับประเด็นข่าวใหญ่ที่ถูกตีออกมาตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้เกี่ยวกับเรื่องอนาคตของทางดานี่โอโมสตาร์ดังจากค่ายเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเมื่อเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราสมัยที่เจ้าตัวยังค้าแข้งอยู่กับทางอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางอาร์เบ ไลป์ซิกแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกที่จะย้ายมาอยู่กับทางบาร์เซโลนาหลังจากเขาเป็นผลิตผลจากรามาเซียก่อนที่จะย้ายไปเติบโตกับทางดินาโมซาเกร็บและไลป์ซิกดังกล่าวข้างต้น ยอดทีมจากแคว้นคาตาลันยอมควักเงินถึงระดับ 60 ล้านยูโรในการเซ็นสัญญากับเขาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวก็กลับมีปัญหาในเรื่องการลงทะเบียนลงเล่นเนื่องจากทางบาร์เซโลนาเองก็ติดปัญหาในเรื่องของกฎการเงิน นั่นทำให้พวกเขามีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการขอลงทะเบียนแบบฉุกเฉินให้นักเตะสามารถลงเล่นได้แต่นั่นก็มีข้อกำหนดถึงได้แค่ช่วงสิ้นปีนี้เท่านั้น โดยเหตุนี้จึงทำให้ทางยอดทีมจากแคว้นคาตาลันจำเป็นจะต้องสะสางด้านการเงินของพวกเขาให้เรียบร้อยก่อนช่วงสิ้นปีนี้เพื่อให้ตัวของทางโอโมจะสามารถลงเล่นต่อไปได้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล ขณะเดียวกันทางบาร์เซโลนาก็มีความพยายามจะอุทธรณ์ต่อกฎการลงทะเบียนว่ามันเป็นการปฏิเสธสิทธิ์ในการทำงานของตัวนักเตะหรือไม่อย่างไรกันเพื่อหวังจะใช้อำนาจของศาลในการสั่งระงับกฎนี้เป็นการชั่วคราว แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางมุนโดเดปอร์ติโบสื่อท้องถิ่นจากแคว้นคาตาลันเองก็มีการออกมาระบุเลยว่าศาลได้ตอบปฏิเสธคำร้องขอของพวกเขาที่จะขออุทธรณ์ในประเด็นนี้ นั่นจึงทำให้ทางบาร์เซโลนาจะมีการดำเนินการทางกฎหมายอีกครั้งภายในวันที่ 30 ธันวาคมนี้เพื่อแย้งว่ากฎการลงทะเบียนของนักเตะควรจะเป็นโมฆะเพราะคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้ไม่ได้มีการทำหน้าที่อย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตามกฎของทางลาลิก้าก็ยังมีการระบุเพิ่มเติมอีกด้วยว่าสโมสรสามารถลงทะเบียนกับนักเตะได้เพียงแค่หนเดียวต่อหนึ่งฤดูกาลซึ่งหมายความว่าโอโมจะอดลงเล่นในช่วงที่เหลือของซีซั่นหากเขาลงทะเบียนไม่สำเร็จ สิ่งที่เป็นประเด็นร้อนฉามากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกก็คือตอนที่ทางบาร์เซโลนามีการเซ็นสัญญาคว้าตัวโอโมมาร่วมทีมนั้นพวกเขาดันมีการใส่เงื่อนไขระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาเลยว่าตัวของนักเตะจะสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหากพวกเขาไม่สามารถจะลงทะเบียนให้กับนักเตะได้ นี่จึงเป็นที่มาของกระแสข่าวว่าลิเวอร์พูลของเราได้รื้อฟื้นความสนใจในตัวของทางโอโมขึ้นมาอีกครั้งและตามการรายงานข่าวจากทางเดลี่เมลแท็บลอยด์จากประเทศอังกฤษเองก็มีการระบุออกมาอีกด้วยว่าพรีเมียร์ลีกเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปที่ทางโอโมให้ความสนใจหากเขาไม่สามารถที่จะลงทะเบียนกับทางบาร์เซโลนาดังกล่าวข้างต้นได้ ดังนั้นหากเราสามารถที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมได้แบบไร้ค่าตัวมันจะเป็นการประหยัดเงินค่าตัวของเขาอย่างน้อยๆถึง60ล้านยูโรกันเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรงแต่เป็นประเด็นของทางรูเบน อาโมริมกุนซือคนใหม่แกะกล่องของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาแล้วในอดีตที่ผ่านมาตอนที่ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราวางมือจากการกุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ท้ายที่สุดเจ้าตัวก็ไม่ได้รับเลือกและผู้บริหารของสโมสรเราก็หันไปจิ้มคว้าตัวทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัชแมนมาจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมแทน แต่สุดท้ายตัวของอาโมริมก็ได้ย้ายมาโชว์ฝีมือของเขาในเวทีพรีเมียร์ลีกด้วยเหมือนกันหลังจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการสั่งปลดอเล็กเทนฮากและเลือกไปฉีกสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางสปอร์ติ้งลิสบอน ทว่าหลังจากทำงานกับสโมสรใหม่ได้เพียงแค่ 6 สัปดาห์เท่านั้นตัวของอาโมริมก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาหลังจากกลายมาเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกสตาร์ทการทำหน้าที่ได้เลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขาในรอบ 93 ปีกันเลยทีเดียวกับการปราชัยไปถึง 5 นัดจากการคุมทีม 10 เกมแรกและทำให้พวกเขาไหลลูดลงมารั้งอยู่เพียงแค่อันดับที่ 14 ของตารางมีคะแนนห่างโซนตกชั้นเพียงแค่ 8 แต้ม นั่นจึงทำให้ล่าสุดตัวของอาโมริมเองออกมายอมรับความเป็นจริงกันเลยว่าจากสถานการณ์เลวร้ายที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันมีความสุ่มเสี่ยงที่ตัวของเขาอาจจะถูกสั่งปลดออกจากตำแหน่งได้ในอนาคตอันใกล้หากไม่สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ของทีมกลับมาได้โดยเร็วที่สุด ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่การที่คุณต้องเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมันไม่เคยจะเป็นงานง่ายเลยนะอาโมริมกล่าว คุณอาจจะโต้แย้งได้ว่าผมเองเพิ่งจะมาอยู่ทำงานที่นี่ได้เพียงแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นและผมก็เพิ่งจะมีโอกาสคุมทีมฝึกซ้อมแบบเต็มๆไปเพียงแค่4 ครั้ง แต่การที่เราไม่สามารถคว้าชัยชนะได้มันคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะ ผมรู้ดีว่าหากเราไม่สามารถที่จะคว้าชัยชนะได้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้จัดการทีมหน้าไหนทั้งนั้นเก้าอี้ของคุณก็ย่อมที่จะตกอยู่ในอันตรายไม่ว่าพวกเขาจะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาของคุณมาด้วยค่าตัวเท่าไหร่ก็ตามทีแต่ผมก็เข้าใจในประเด็นนั้นดีเพราะนี่แหละมันคืองานของคุณ ทั้งนี้เมื่อนักข่าวสอบถามต่อไปว่าการที่ทางผู้บริหารของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเรียกร้องของเขาในตอนแรกที่อยากจะเข้ามาคุมทีมตอนสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้มันได้ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเขาหรือไม่อย่างไรกันซึ่งทางอาโมริมก็ได้กล่าวต่อไปว่า มันไม่จำเป็นจะต้องไปพูดถึงเรื่องเหล่านั้นอีกแล้วนะอาโมริมตอบ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่แล้วและผมก็จะโฟกัสที่การทำหน้าที่ของผมการเผชิญหน้ากับความยากลำบากมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอลนะผมรู้เรื่องนั้นดีว่ามันจะเป็นงานที่ยากคุณคาดหวังจะคว้าชัยชนะและต้องการที่จะพัฒนาทีมขึ้นมาแต่ในตอนนี้มันเป็นงานที่ยากมากๆก็อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นเลยด้วยซ้ำไปจากนั้นเราถึงจะสามารถพัฒนาทีมของเราขึ้นมาได้ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับผู้จัดการทีมของทีมอื่นกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเกมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเรากันบ้าง เมื่อทางลิเวอร์พูลมีคิวจะต้องยกพลบุกไปเยือนทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่สนามลอนดอนสเตเดียมของพวกเขาแต่ล่าสุดทางคูเลนโลเปเตกีนายใหญ่ของทางขุนค้อนก็มีการออกมาประกาศกร้าวเลยว่าเขาไม่กลัวเลยกับการที่ต้องมาเผชิญหน้ากับจ่าฝูงอย่างทางลิเวอร์พูลแม้พวกเขาจะต้องเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บและการติดโทษแบนที่จะทำให้ไม่สามารถใช้งานนักเตะตัวหลักได้ไปพร้อมกันถึง6คนเลยก็ตามที นอกจากนี้ทางเวสต์แฮมเองก็ยังมีสถิติที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลหลังพวกเขาสามารถคว้าชัยชนะได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นในการพบกันของทั้ง2ทีม 16 ครั้งหลังสุดสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีก โดยหนสุดท้ายที่พวกเขาสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือทีมของเราได้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนในปี 2021 ที่ในตอนนั้นพวกเขาเฉือนเอาชนะไปได้แบบหวุดหวิด 3-2 แต่อีก 15 เกมที่พบกันนั้นเป็นความปราชัยของทางเวสต์แฮมและเป็นชัยชนะของลิเวอร์พูลเราทั้งหมด เมื่อนักข่าวเอาสถิติดังกล่าวข้างต้นไปสอบถามกับตัวของทางโลเปเตกีเขาก็ยืนยันเลยว่าไม่ได้สนใจอะไรกับเรื่องพวกนี้เลย หากคุณถามว่าผมกลัวลิเวอร์พูลไหมนะหรอคำตอบก็คือไม่เลยนะผมไม่กลัวพวกเขาเลยโลเปเตกีกล่าว เราให้ความเคารพอย่างยิ่งยวดต่อทุกทีมที่เราต้องลงเล่นด้วยนะแต่ผมก็อยากจะบอกว่าผมให้ความเคารพกับทางเซาท์แฮมป์ตันแบบนี้และลิเวอร์พูลก็คงจะเคารพแบบเดียวกันไม่ได้แตกต่างกันเลย มันอาจจะมีความแตกต่างกันเพราะเรากำลังพูดถึงทีมที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกพวกเขาเปี่ยมไปด้วยนักเตะระดับท็อปและก็มีโค้ชที่เก่งมากๆด้วย ในตอนนี้พวกเขากำลังบินสูงอยู่นะแต่เราก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของเราและเราก็มองว่าเราเองก็มีโอกาส เราก็แค่จะต้องหาทางออกในการแก้ไขปัญหาต่างๆมันจำเป็นจะต้องมีการตัดสินใจในความท้าทายต่อไปที่รอเราอยู่ เรามีความสุขกับการลงเล่นในเกมแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านของเราเรามีความเชื่อมั่นในตัวของนักเตะดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เมื่อคุณมาลงเล่นในการแข่งขันฟุตบอลคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นผมขอย้ำอีกครั้งว่าผมไม่เคยมีความกลัวใดๆต่อให้มันเป็นการเจอกับทีมอย่างทางลิเวอร์พูลก็ตามที ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่ออนาคตของเขาเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักหลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและจนถึงปัจจุบันการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างทางสโมสรของเรากับตัวของเขาเองก็ยังไม่มีความคืบหน้าออกมาให้เราได้รับทราบกันอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ตัวของเขาเองก็ยังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ทำตัวเป็นตายอยู่หวังจะพรากตัวของเขาไปร่วมถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวแบบไร้ค่าตัวหากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างตัวของนักเตะกับทางสโมสรของเขาประสบความล้มเหลวลงไป ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเลเลโวสื่อท้องถิ่นจากประเทศสเปนที่มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในกรุงมาดริดเองก็มีการออกมาระบุเลยว่าในตอนนี้ทางเรอัลมาดริดกำลังเกาะติดสถานการณ์ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และรวมไปถึงในรายของทางอัลฟองโซเดวิสแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอยู่อย่างใกล้ชิดและพวกเขาก็ติดตามดูมาอย่างยาวนานตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาอีกด้วย รายงานข่าวดังกล่าวยังระบุต่อไปอีกด้วยว่าเรอัลมาดริดกำลังมองในตลาดซื้อขายนักเตะสำหรับคนที่พวกเขาสามารถจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมได้แบบไร้ค่าตัวโดยมีเงื่อนไขว่าพวกเขาเหล่านั้นจะต้องเป็นนักเตะ world class ระดับโลกและในอีกนัยยะหนึ่งจะต้องเป็นคนที่มีความกระหายในการคว้าความสำเร็จด้วย ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราจะได้เห็นการที่พวกเขาเซ็นสัญญากับนักเตะประเภทนี้มาแล้วหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นทางดาวิดอาราบาที่ไปคว้าตัวมาจากทางบาเยิร์นมิวนิกคริยงเอ็มปาเป้ที่ย้ายมาจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงหรือแม้กระทั่งทางอันโตนิโอลูดิเกอร์ที่ก็ย้ายมาจากทางเชลซี ส่วนสถานการณ์ล่าสุดของทางเทรนต์ในตอนนี้ทางผู้บริหารของเรอัลมาดริดก็มีความมั่นใจอย่างยิ่งยวดว่าพวกเขาจะสามารถปิดดีลนี้ลงได้สำเร็จและถึงขั้นที่มีการแจ้งไปทางลิเวอร์พูลเลยว่าพวกเขาจะดำเนินการทาบทามในตัวของนักเตะอย่างเป็นทางการหลังจากเข้าสู่ช่วงเดือนมกราคมซึ่งจะเป็นจุดที่พวกเขาสามารถจะเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับตัวของนักเตะได้อย่างอิสระก่อนการย้ายทีมอย่างเป็นทางการที่จะตามมาหลังจากเขาหมดสัญญากับทางลิเวอร์พูลตอนช่วงซัมเมอร์ เมื่อเราดูจุดยืนของทางฝั่งเรอัลมาดริดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวของตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูมุมมองจากทางฝั่งของตัวนักเตะเองกันบ้างมันล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางมาก้าซึ่งก็เป็นสื่อจากประเทศสเปนอีกเช่นเดียวกันก็มีการกล่าวอ้างเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางดาวเตะวัย 26 ปีก็ได้ขานรับความสนใจจากทางเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้นและถึงขั้นที่ตัวของเขาเองมีการไปแจ้งให้กับทางผู้บริหารของสโมสรได้รับทราบแล้วว่าเขาต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรที่เขาอยู่ค้าแข้งมาตั้งแต่เด็กไปเพื่อจะย้ายทำตามความฝันในการไปอยู่กับทีมของทางคาร์โล อันเชลอตติในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ในรายงานข่าวนี้ยังมีการกล่าวอ้างต่อไปอีกด้วยว่าหนึ่งในปัจจัยหลักที่มีความสำคัญในการตัดสินใจของเขาก็คือเรื่องโอกาสในการจะได้ย้ายไปอยู่กับทางเพื่อนสนิทของเขาอย่างทางจูดเบลลิงแฮมสตาร์ดังของทีมชาติอังกฤษที่ปัจจุบันก็ค้าแข้งอยู่ที่นั่นด้วย ประกอบกับความเชื่อส่วนตัวของเขาเองที่ก็มีความคิดว่าการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนั้นน่าจะเป็นการปูทางให้เขามีโอกาสก้าวขึ้นมาคว้ารางวัลบัลลงดอร์หรือลูกโลกทองคำได้มากกว่าการที่เขาจะอยู่ค้าแข่งกับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไปหลังจากในอดีตที่ผ่านมามันก็พิสูจน์แล้วว่านักเตะหลายต่อหลายคนของทางราชันชุดขาวมักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในแง่มุมนี้มากกว่า อย่างไรก็ตามแม้มันจะมีรายงานข่าวออกมาเช่นนี้แต่มันก็มีจุดที่น่าตั้งข้อสังเกตด้วยเช่นเดียวกันเพราะรายงานข่าวที่ระบุว่าทางเรอัลมาดริดมีการแจ้งความต้องการในการจะเซ็นสัญญากับเทรนต์ให้ทางลิเวอร์พูลได้รับทราบนั้นมันมาจากการรายงานข่าวของเลเลโวที่เป็นสื่อของประเทศสเปนและอีกหนึ่งกระแสข่าวที่ระบุว่าตัวของทางเทรนต์ก็ไปแจ้งให้ผู้บริหารของลิเวอร์พูลเรารับทราบแล้วตรงกันว่าเขาก็อยากจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดก็เป็นการรายงานข่าวจากทางมาก้าซึ่งก็เป็นสื่อจากประเทศสเปนอีกเช่นเดียวกันแล้วเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าสื่อจากแดนกระทิงดุนั้นมักจะถูกใช้เป็นเครื่องมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างทางเรอัลมาดริดในการมาปั่นหัวสโมสรอื่นและรวมถึงตัวของนักเตะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องฟังหูไว้หูกับข่าวนี้กันเอาไว้ก่อน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ